น่ากินครับ แตงดอง ชะอมนะ มาครับทุกคนครับมากินข้าวด้วยกันครับผมวันนี้นะครับผมก็คงยังต้องกินข้าวในรถอีกเหมือนเดิมทุกคนเพราะว่ามาขายของนะวันนี้นะครับผมก็เลยต้องมานั่งกินข้าวในรถอีกแล้วทุกคนเมนูวันนี้มีอะไรกันบ้างทุกคนเดี๋ยวมาดูกันครับผมนะอันดับแรกเลยแตงดองครับผมดองเองนะฮะไม่ใช่ดองหลายวันนะดองข้ามคืนนั่นเองแล้วก็มีน้ำพริกขี้กานะครับผมแล้วก็อันนี้ แกงเลียงชะอมนะครับผมแล้วก็มีปลาทุกคน นี่ปลาทำไมผมถึงชอบกินแกงเลียงชะอมเพราะว่ามันอร่อย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงคือมันอร่อยจากนั้นก็มีผักนะครับผมนี่ผักอันนี้ใบลูกเนียงนะครับทุกคนไม่รู้มีใครรู้จักบ้างแต่คนใต้จะรู้จักนะเนี่ยผมปลูกมาตั้งนานแล้วเนี่ยเพิ่งได้กินแค่เนี้ยสี่ช่อเนี่ยตัดสินใจเด็ดมาเลยเห็นมันย้วยอยู่แม่งก็ไม่ได้กินมันหรอกก็มีถั่วพูนะครับผมโอเคทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับผมมา อ๋อนี่มีเศษไก่เหลือหน่อยตั้งแต่คลิปที่แล้วนะ <laughs> อบจนแห้งหมดแล้วกินกับน้ำพริกนะทุกคน มาเลยครับทุกคนเจริญอาหารไปด้วยกันครับผมมา ได้กินสักที สงสารมันยังไม่ค่อยอยากจะเก็บมากิน สงสาร ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตลาดครับทุกคนอยู่ในรถข้างนอกมันมีเสียงเพลงเยอะ น่ากินครับ แกงดองอ่ะ มีรสชาติเปรี้ยวหวาน โอ้โหน้ำพริกขี้กาไม่ได้กินหลายวันแล้วคิดถึงแล้ว อร่อยจริงสดแล้วมันอร่อย ชื่นใจ โอ้อร่อยมากทุกคน น้ำพริก ไก่ก่อนเนาะ อกไก่ ตำไม่เยอะนะแต่แน่นไปด้วยเครื่อง ตัวโดนช้อน อย่างนี้นี่นะแกงเขียวหวานไก่ใส่กระบอกเลยเว้ยอร่อยจริงทุกคนไม่โกหกนานๆกินแกงไปหลายคลิปแล้ว แกงดอง ฝนมันจะตกนะทุกคนอากาศร้อนอบอ้าวแล้วรถตอนนี้เปิดแอร์ไม่ได้เดี๋ยวเสียงมันเข้าเนาะ ปลาเลยทุกคน ไม่มีของทอดนะฮะ ผมว่าไปมือต่อเลยดีกว่าเพราะกินปลาแล้วทุกคนเดี๋ยวไปล้างมือเนาะ ปลานิล อร่อยมากย่างแบบไม่ใส่อะไรเลยนะทุกคนแล้วก็มากินกับน้ำพริกเอากินกับน้ำพริกกับผักเอาทุกคน ตำเข้มข้นมาก ว้าวสุดยอดมาก น้ำพริกนะ เปลี่ยนบรรยากาศการกินก็ดีเหมือนกันนะทุกคน แตงดองก็ดองง่ายๆทุกคนน้ำส้มสายชูกับน้ำตาลทรายเนาะเรามีรสเปรี้ยวหวานแค่นั้นเอง กินหวานเยอะก็ใส่น้ำตาลเยอะ ผมใส่น้ำตาลไปนิดเดียว โอ้สุดยอด แตงหน่อย ชะอมนะ ขอข้าวอีกหน่อยทุกคนอร่อย ไม่เยอะมากเดี๋ยวกินไม่หมด ไม่ได้กินอย่างนี้หลายวันแล้ว กินแต่แกง เหงื่อเริ่มไหลแล้วทุกคนเพราะว่าร้อนมันอบอ้าวอยู่ในรถเสียงเพลงก็เข้ามาเนี่ย โอ้ ถั่วพูอร่อยกรอบมาก โอ้สุดยอดมาก อร่อย โอ้สุดยอดเหงื่อไหลนะทุกคน อากาศร้อน แตงดองก็อร่อย ตอนแรกก็ <coughs> ช้อนนะ แต่ว่าไม่ค่อยกล้ากินช้อนเกรงใจน้อง <laughs> เลยน้อง FC ทวงมา <laughs> น่ารักดีขอบคุณครับ ต้องใช้มือตักไม่ติดเพราะผมเด็ดก้านหมดแล้ว อร่อยจริง สุดยอดทุกคนอร่อยมากนะแต่ว่าร้อนไปหน่อยเพราะว่าผมไม่สามารถเปิดประตูได้ทุกคนเพราะว่าเสียงเพลงมันเข้าเนาะแล้วก็เสียงเจียเสียงอะไรมันดังนะครับทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะที่ดูเหงื่อ <laughs> เต็มไปหมดโอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวมาทำอะไรกินกันอีกก็คอยติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ของน้องท่านหนึ่งนะครับผมก็ลืมอ่านชื่อมานะครับผมที่บอกว่าผมกัดช้อนขอโทษจริงๆครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับพอดีทำคลิปแบบบ้าคลั่งมาหน่อยขออภัยครับเดี๋ยวจะปรับปรุงครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับผมไปล้างมือก่อนครับผม